เพื่อที่จะไขปริศนานี้นักวิชาการก็เลยพัฒนาทฤษฎีหนึ่งขึ้นมาครับ เรียกว่าสมมุติฐานเชิงเอกสาร แนวคิดหลักๆ ก็คือ หนังสือ 5 เล่มแรกเนี่ยไม่ได้มาจากฝีมือของคนคนเดียวหรอก แต่เป็นการเอาเอกสารโบราณอย่างน้อย 4 ชิ้น มาเรียบเรียงเข้าด้วยกัน เหมือนกับการตัดต่อหนังเลยครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่า ทฤษฎีที่ว่าเนี่ยมันอธิบายความซับซ้อนที่เจอได้ยังไง แล้วมันพลิกโฉมความเข้าใจเกี่ยวกับที่มาของพระคัมภีร์ไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยล่ะครับ นักวิชาการนี่เก่งมากเลยครับ เขาสามารถแยกเสียงที่แตกต่างกันออกมาได้ถึง 4 เสียงในเนื้อหา แล้วก็ตั้งชื่อย่อให้มันจำง่ายๆว่า J E D แล้วก็ P ซึ่งแต่ละตัวอักษรก็มาจากลักษณะเด่นของแหล่งข้อมูลนั้นๆ อย่างตัว J ก็มาจากยาวิสซึ่งก็คือกลุ่มที่เรียกพระเจ้าว่ายาเวนั่นเองครับ และคนสำคัญที่ทำให้ทฤษฎีนี้กลายเป็นมาตรฐานในวงวิชาการอยู่เป็นร้อยปีเลยนะครับ ก็คือชายคนนี้ยูเลียส เวลเฮาเซนนักวิชาการชาวเยอรมัน ความเจ๋งของเวลเฮาสันไม่ใช่แค่การระบุว่ามี 4 แหล่งที่มานะครับ แต่เป็นการนำเสนอว่าเอกสารแต่ละชิ้นเนี่ยถูกเขียนขึ้นในยุคสมัยที่แตกต่างกันของประวัติศาสตร์อิสราเอล และมันสะท้อนให้เห็นถึงพัฒนาการทางความเชื่อของพวกเขาด้วย และนี่คือหัวใจของทฤษฎีของเวลเฮาเซนเลยครับ เขาแบ่งแหล่งที่มาออกเป็น 4 กลุ่มด้วยกัน J หรือยาวิส อันนี้เก่าแก่ที่สุดเลย E หรือเอโลฮิตจากทางเหนือ D หรือผู้เขียนเฉลยธรรมบัญญัติที่จะเน้นเรื่องกฎหมายเป็นพิเศษ และสุดท้ายคือ P หรือกลุ่มปุโรหิตที่เน้นเรื่องพิธีกรรมต่างๆ ซึ่งเขียนขึ้นหลังยุคที่อิสราเอลตกเป็นเชลยที่บาบิโลนครับ